หมู่บ้านที่ออกไปหาปลาในตอนกลางคืน ค่อยๆหายตัวไปทีละคน ทีละคน และถูกพบอีกทีก็เหลือแต่โครงกระดูกในป่าลึก คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดครับ บอสตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงร้องไห้จากเต็นท์ข้างๆ พอวิ่งออกไปดูก็พบว่าแนทเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มนอนหมดสติอยู่ข้างกองเลือด เสื้อของเธอถูกฉีก ตรงหน้าท้องมีรอยเหมือนถูกกัด เป็นรูจนเห็นเครื่องใน และรอบๆเต็นท์ก็พบรอยเท้าข้างเดียวเป็นทางเข้าไปในป่า พวกเขาตัดสินใจยกเลิกค่ายทันที แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือแนทที่รอดมา เธอไม่เหมือนเดิมอีกเลย เธอไม่พูดกับใคร ไม่กินอะไร แถมวันหนึ่ง เธอถูกพบว่ากำลังกินไส้ไก่ดิบๆในหอพัก ครอบครัวต้องพาเธอไปรักษา สุดท้ายต้องไปหาหมอผีที่เชียงคาน หมอผีบอกว่า วิญญาณของแนทไม่ได้อยู่ในร่างนี้แล้ว กองกอยมันสิงร่างนี้และใช้ออกหากิน แต่ถ้าไม่ให้มันกิน มัน